โอ้มันมาอยู่ อืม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  ครับพี่น้อง ได้แนวแล้วครับเหยื่อเฮาก็ได้นะครับใส่เบ็ดสิบกว่าหลังนี่แหละนะครับ ไปพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม ทงหญ้าเนี่ยยามมื้อแลงครับทงหน้ายามมื้อแลง งามเป็นงามครับพี่น้อง เห็นนะครับ แสงตะเวนส่อง นะครับ กำลังพลบค่ำยามมื้อแลงครับผมผมมาหน้าใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ด ปลาก็หลายเติบอยู่ ฟังเสียงจุบจับจุบจับอยู่เด้ครับผม แต่จักสิกินเบ็ดบ่กินเบ็ด <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคก วันนี้มา เอาบรรยากาศอยู่ทุ่งนามาฝากพี่น้องคือเก่าครับผมมาใส่เบ็ดเบิ่งเฮาลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ สิบกว่าหลังครับผม แต่ว่ายางลงไปให้หน้าคือยังได้ยินเสียงเสียบอ่าสวบจุบจับจุบจับอยู่ป่าก็ได้นะครับ แต่ว่ามันสิกินเบ็ดบ่เท่านั้นละนะครับผม จังมารอลุ้นนำกันครับผม นี่ครับเบ็ดเฮาสิบกว่าหลังนะครับผม สิใส่ไปตามนี่แหละ ก็ได้ยินแต่เสียงปลาจับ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 อยู่ ลองมึงครับเนี่ยให้เดียวเนี่ย อ่า อ่า ปลาคือจัง กับกับ อ่ะ ฮะ สุดท้ายครับหม้องนี้ เราสิไปใส่อั่น ใส่บ้านนี่ ไปใส่ เลาะสาเบิ่งนะครับ นี่ ฮะ มันหมานครับเด้อมันหมาน ปากท่อ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ปากท่อครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปใส่ สาครับบ้านเนี่ย เหลือเยอะสามสี่หลัง เดี๋ยวไปใส่สาครับผม ยามเบ็ดครับผมยามเบ็ดยามแลงครับ นะครับ บรรยากาศยามแลงครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมายามเบิ่งครับผม นะฮะ มารอลุ้นน้ำกันครับสิหมานบอนะครับผม ไปครับ แบบรีบเร่งไปเลย ดูซิหลังนี้เป็นยังไงร้อนครับผมร้อนเนี่ย ดูซิดูหลังนี้เป็นยังไงอันนี้ร้อนครับ ไปมองไหมครับ หลังนี้เป็นแต่มีปลายเด้ รถบ่ได้อะไร ปลาข้อน้อยตัวนี้ก็ได้ปลาข้อน้อยครับเนี่ย คือน้อยครับน้อยเนี่ย <laughs> บางเรื่องก็ถือปลาข้อน้อยตัวหนึ่งเอาไปนี่ละฮันเทียปลาข้อใหญ่ไม่กินครับ มีแต่หลังหลอนๆครับผม แต่หลังหลอนๆครับบางหลังนี่ก็น่ะ หลอนบ่ นี่ก็หลอนครับ อ๋อ หลังนี้ก็น่า เอออันนี้ก็มันรุดบ่นี่ก็ได้วันนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวยามซะก่อน ยามพี่น้องเบิ่งก่อนจัง มา จะมากู้ครับ จะมาใส่ ตรงนี้ก็น่า ที่เป็นซี่ ความความอันหนึ่ง ลงลงลงหันไปหยัง ถือว่าครับนี่ ยังครับผม เป็นยังครับ ปลายัง คือรุดบ่ ปลาดุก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  <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลาดุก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  ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้านี่นี่ นี่ เห็นมาครับ มันขวางครับมันค่าขวางกันนี่นะ ค่าขวางเดี๋ยวเราผมปลดกันนะครับนะ ขวางกันมาอยู่ อืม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 สุดยอดเลยครับผม โอ้ ไข่เตียบอยู่ครับไข่เตียบอยู่ไข่เตียบอยู่ ก็คือขวางมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวางขวาง ขวางเติบนี่ ปลาดุกหน้าครับปลาดุกหน้า ได้การครับได้การได้การได้การ ได้การครับ หมดรอด อย่ามาใกล้พ่อนะ หมดรอด <laughs> ยามเบ็ดก็หมดรอดครับ หมดรอดเห็นปลาดุกว่านี่ น้ำกระลืออยู่นี่ ฮะ เดี๋ยวนะ ยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ด มึงกันนะครับมองนี่กันนะ ยังขึ้นนุ่ยๆครับนี่ ปลายังครับผม ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย เบ็ดติงอยู่ครับ ดิ้นจนว่าจนเศร้าเมียแล้วบ่นี่ ดิ้นจนเศร้าเมียแล้วบ่นี่ฮะ กันนะ โอ้ย ดิ้นจนเศร้าเมียแล้วครับพี่น้อง แมวปลาครับแมวปลา ดิ้นจนเศร้าเมียแล้ว นี่ ดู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  นะครับเอามาโอ้ จนล่าแล้วครับดิ้นจนล่าแล้ว <laughs> โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ แม่ปลาครับแม่ปลาแม่ปลา เนี่ยไว้หมดรอด ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่เดี๋ยวยังยังครับผม แม่ปลาครับ เดี๋ยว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  นิ่นแห้งนิ่นแห้งเดี๋ยวเราว่างเงียงนะครับเราว่างเงียงแท้ๆ โอเคครับ มันนะครับผม ละ นี่ครับสองตัวไข่แตกไหมครับ